เกษตรนะครับ ที่อุบลราชธานีนะครับ พี่เขามี mix อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากได้นะครับ ฟรีเปลี่ยนเป็น cross ได้เลยนะครับ ตัวนี้เสียงดีมากๆนะครับอ่าแล้วก็จะเป็นชุดอ่า power ตัวนี้นะครับแม็กพันนะครับ พลังไฟออกไปข้างละพันคูณพันวัตต์ตู้นะครับ บี วี นะครับ ดูนะครับของผมนะครับ สแกนไลน์หน้าตู้ได้เลยนะครับ เปิดที่ไลน์แล้วสแกนเจอผมได้เลย แล้วก็จะมีเบอร์โทรให้นะครับ อยากรู้ว่าอ้าวทำไมเสียงดีจัง เปิดไลน์คุยกันได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมใส่ อ่าเพจกันฝุ่นให้นะครับ เพราะว่าในอนาคตมันจะไม่มีพวกมาลงแมลงอะไรที่อ่าเอาดินเข้าไปใส่ในตู้นะครับ มันจะ safe นะครับอ่าสวยด้วยนะครับ ทั้งเสียงกลางนะครับ เสียงกลางผมเป็นจะเป็นทรงนี้เลยนะครับ กลางจะได้ความพุ่งแล้วชัดเจนนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นเพจเหล็ก นะครับ งานของผมนะครับดูนะครับ สีระเบิดนะครับ หนาๆสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเพจเหล็กนะครับอ่าจะเป็นหูจับเหล็กนะครับ แล้วก็ขาตั้งก็จะเป็นเหล็กกระแทกยังไงก็ไม่ทะลุลงไปนะครับ ถ้าเป็นพลาสติก มีปัญหาแน่นอนนะครับ ถ้าเมาๆนะกระแทกลงไปทะลุถึงดอกเลยนะครับ โอเคนะครับ จะได้ สิบห้า สองใบ เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว สองใบ ตัวนี้ใส่ network ให้เรียบร้อยนะครับกูปิเตอร์ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรา เบาเสียงก่อนนะครับ สัมภาษณ์นะครับ เสียงถูกใจนะครับพี่
ถูกใจถูกใจครับ
หน้าตาเป็นไงครับ ผมบอกเลยตัวนี้
เยี่ยมเยี่ยม
สวยนะครับ
ครับ สวยกว่าที่ดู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 อีก เจอของจริงชอบเลย
โอเค โอเค ขอบคุณมากครับ ยังไงพี่น้องนะครับทั่วประเทศนะครับ ยังทันนะครับ ก่อนเมษานะครับ อยากได้แบบพี่เขาแค่หมื่นสี่เก้าร้อยเดี๋ยวค่าขนส่งเราใกล้ไกลเรามาคุยกันเนาะครับ เราก็คิดกันไม่แพงอยู่แล้วตามระยะทางนะครับ โอเค ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวฟังเพลงกันยาวๆนะครับ ฟังนะครับ เสียงหลังคานะครับ ลั่นนะครับ เปิดแค่นิดเดียวนะ <laughs> โอเคนะครับ ยังไงตัวคอร์สจะดีอย่างหนึ่งก็คืออ่า แบบนี้นะครับในอนาคตพี่เขาอยากจะเผื่อไว้นะครับ ตัวนี้คือปรับกลางแหลมครับ ตัวนี้ก็เร่งเบสนะครับ อยากให้นุ่มนะครับ อยากให้กระแทกนะครับ นุ่มนะครับ อยากให้กระแทกเราก็ปรับได้นะครับ ที่ร้อยสี่สิบนะครับ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ กลางแหลม
สุขสำราญ
ครับ
พบในงานผ้าป่า สามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนาเจ้าสวยเล่นดังประจันวันเพ็ญ นั้นเปล่งสีอายหกปากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณีและเห็น
ยังไงเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับ ที่จังหวัดศรีสะเกษนะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมไปกันก่อนนะครับยังไงโทรเข้ามานะครับ ขอบคุณครับ